สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Krisada Sansom นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผู้นำเสนอเรื่องโครงงาน การควบคุมพัดลมผ่าน Application blynk นะครับ ตัวของผมจะพูดถึงเรื่องโค้ดที่อยู่ใน Arduino นะครับ กับเรื่องแผงวงจรนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น Channel นะครับ Channel ผมใช้ สี่ Channel นะครับ สอง สาม สี่ ครับ ถ้าเนี่ย อันนี้ขาขาตรงกลางนี่จะเป็นขาคอมนะ ขา เอ็น โอ ก็คือขาเนี้ย ขา เอ็น ซี ก็คือขานี้ครับ ตอนแรกขา ขา N ขา N ขา เอ็น โอ เนี่ย มันจะไม่เชื่อมต่อกัน ขาคอมกับขา เอ็น ซี เนี่ย มันจะถึงกัน ถ้าเกิดว่าผมเอาสายอ่ะมาเสียบกับขา N เอ็น โอ อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิด มันก็จะไม่ติด แต่ถ้าเรากดอ่ะ มันก็จะติดอ่ะ มันก็จะถึงกัน ทีนี้ผมก็เอาขาคอมเชื่อมกับรีเลย์ตัวที่หนึ่งไปหารีเลย์ตัวที่สอง กับรีเลย์ตัวที่สองไปตัวรีเลย์ตัวที่สามอ่ะรีเลย์อ่ะ ตัวนี้เป็น เอ่อ ขา เอ็น โอ ตัวที่ ตัวที่เบอร์ เบอร์ศูนย์อ่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งครับ อันนี้เป็นขา เอ็น โอ เบอร์สอง ขา เอ็น โอ เบอร์สามครับ ถ้าเกิดว่าเรา เรา เราเสียบ เสียบสายพัดลมครับ ไฟสถานะตรงนี้ก็จะขึ้นมา สี่ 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 สี่ตัวครับ สี่ channel อะ แต่ผมว่าพัดลมมีสามเบอร์ก็มันจะมีสาม channel ครับ ถ้าเกิดว่าเรา เรากดเปิดแล้วกดปิดมันก็จะดับไปครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นตัว Node เอ็ม ซี ยู นะครับ ผมใช้เป็น Wi-Fi ครับ อี เอส พี แปดสองหก ครับ อันนี้เป็นขา ขา ขา input ขา input ก็จะมีเป็น input หนึ่ง input สอง input สาม input สี่ นะครับ ผมเอาเข้า ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ครับ ดี สี่ เป็นขากาวแล้วก็ขา วี ดี ซี ขาไฟเลี้ยงครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น เอ่อ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ที่ ที่ผมเอา อะแดปเตอร์หัวชาร์จครับ แปลงจากไฟ สองร้อยยี่สิบ เป็น ห้า โวลต์ครับ เอาเข้า ยู เอส บี ไปที่ตัว เอ็ม ซี ยู ครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงฮะ ตัวนี้ครับ นี่ก็เป็นไฟบ้านครับ จ้ำ จ้ำสายไฟเข้าสายไฟบ้านครับ ออกปลั๊ก อันนี้ก็จะเป็นจ้ำเลี้ยงเข้ากับสายไฟบ้านครับ แค่นี้ครับ มีวงจรเท่านี้ครับผมผมใช้เป็น Library สองตัวนะครับ เป็น Blynk Temple เอ พี แปดสองหก ครับ แล้วก็ เอ พี แปดสองหก Wi-Fi ครับ ตัวนี้เป็นโทเค็นนะครับ กัดโทเค็นเอารับโทเค็นมาจาก แอป blynk นะครับ Wi-Fi แล้วก็มีรหัสครับ ชื่อ Wi-Fi นี่เป็น ประกาศสามตัวนะครับ มีปุ่มหนึ่งปุ่มสองปุ่มสามนะครับ ในการกดเปิด ใช้ เปิดใช้ เปิดใช้เบอร์พัดลมนะครับ แล้วก็มีจอ แอล ซี ดี นะครับ ในแอปของผมจะมีจอ แอล ซี ดี เพื่อ เป็นตัวหนังสือขึ้นมานะครับ เพื่อบอกสถานะนะครับ อันนี้จะเป็นชุดของ จอ แอล ซี ดี นะครับ แสดงว่า สถานะอะไรบ้างครับ เมื่ออยู่ในสถานะปกติจะขึ้นว่าเมื่อเรายังไม่เปิดใช้ แอปนะครับ เปิดทำการรันนะครับ ก็จะขึ้นว่า Smart Fan ครับ Controller ครับ อันนี้จะเป็น ชุด while loop นะครับ อันนี้จะเป็น วี หนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือเป็นของ เบอร์หนึ่งครับ ปุ่มเบอร์หนึ่ง ปุ่ม button หนึ่งที่อยู่ในแอป blynk นะครับ ก็จะทำการถ้าเรากดเข้าไป High กดเปิดก็จะขึ้น on number หนึ่งครับ มีคำสั่ง มีการแสดงผลครับ ขึ้นหน้าจอ เป็น แอล ซี ดี เป็นแอป blynk ครับ ตัวอื่นก็จะปิด เบอร์สอง เบอร์สาม ก็จะปิดครับ อันนี้ก็จะเหมือน เหมือนทุกตัวนะครับ ของปุ่ม ปุ่มสอง ปุ่มสาม ก็จะเหมือนกันครับ ก็จะเปลี่ยนตรง จอ แอล ซี ดี ครับ ให้แสดงผลครับ แล้วก็จะมีของ วี สี่ นะครับ วี สี่ นี้ของผมจะเป็น ในการกด กดปิด กดปิดทั้งหมดนะครับ เวลาเรากดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เปิดไว้นะครับ เราก็กด off all นะครับ ปิดทั้งหมดครับ เป็นของ วี สี่ ครับ วี สี่ แค่นี้ครับ โค้ดก็มีประมาณนี้นะครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธีรวิศิฎฐ์ ภาสบุตรอนงค์นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานภายใน blynk กันนะครับผม เริ่มแรกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเปิดมาจะเป็นหน้า interface นะครับ ให้เราเลือก device อี เอส พี แปดสองหกหก ตามที่เราตั้งค่าไว้ครับ ส่วน type จะเป็น Wi-Fi นะครับผม ส่วนโทเค็นนะครับ เราจะให้มันส่งไปในเมลแล้วนำไปไว้ในโค้ดนะครับ ในระหว่างนี้เราก็ทำการตั้งค่าปกติได้เลยครับผม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ นะครับผม เป็น interface ให้เราตั้งค่าปุ่ม หนึ่ง เป็น Virtual นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่ม โดยปกติทั่วไปเลยนะครับผมเป็น เบอร์หนึ่งนะครับ วี หนึ่ง ครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ส่วน เบอร์สองก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ วี สอง ครับ เบอร์สามก็จะเป็นแทนด้วยเบอร์สามเป็น วี สาม นะครับผม ก็ปุ่มหนึ่งนะครับจะเป็น virtual นะครับ ส่วน วี สิบ นะครับผมจะเป็นแสดงค่าสถานะ แอล อี ดี นะครับ วี สิบเอ็ด ด้วยนะครับผมจะเป็นปุ่มแสดงค่าสถานะ แอล อี ดี วี สิบสอง ด้วยเหมือนกันครับ วี สี่ นี่จะเป็นปุ่มที่ปิดการใช้งานทั้งหมดนะครับ จะตั้งค่าเป็นปุ่ม push นะครับ เหมือนกดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ จะขึ้นโชว์ตามนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ พอเราทำการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ให้เราทำการทดลองกดได้เลยครับ นี่ก็คือหน้า interface นะครับ พอเรากด เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งก็จะทำการเปิดขึ้นครับ จอ แอล ซี ดี แอล ซี ดี ด้านซ้ายก็จะทำการขึ้นมาครับผม เป็นรูปวงกลมสีน้ำเงินครับ ครับผม เบอร์สองครับ ในหน้าจอสีม่วงด้านบนนะครับ เอ่อ ถ้าเราทำการปิดก็จะขึ้น off on นะครับผม
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการ test ระบบนะครับ เราก็กดเปิดระบบขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงสถานะว่าระบบกำลังออนไลน์อยู่กับ Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะครับ เราก็จะมี การแสดงสถานะนะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามครับ แล้วก็ปุ่มปิดการทำงานนะครับ ถ้าเรากด เปิดการทำงานเบอร์หนึ่งครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะครับ แล้วก็เขียนว่า on number ครับ เปิดเบอร์หนึ่ง ถ้าเรากดเบอร์สอง เบอร์หนึ่งก็จะทำการดับนะครับ แล้วเราจะปิดระบบยังไง เราก็กดตรงที่ off ครับ ก็จะปิดระบบทั้งหมดครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ